ข้อยนอนคิดเบิ่งมื้อเช้าข้อยว่าเฮ้อทำมาคนมันเจ็บไข้ได้ป่วยจั่งซั้นจั่งซี้แหมข้อยมานอนคิดเบิ่งส่วนตัวข้อยข้อยว่าเออข้อยว่าเจ้าฟังข้อยก่อนเด้อมันน่าสิมาจากเออแบบกรรมแต่อดีตน่ะนะคล้ายๆว่าแบบเขามักฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบัดนี้เขาเจ็บป่วยออดๆแอดๆมาบัดนี้ข้อยมางงว่ามันสิมีผลมาตั้งแต่พู้นแหละเพราะว่าบางเทื่อการที่ข้อยมันแข็งแรงตลอดข้อยก็สิมีบุญในการบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่เพราะว่าชาตินี้ข้อยฆ่าสัตว์บ่เป็นเลยแหมข้อยคิดว่าเออมันสิเป็นอานิสงส์ตัวนี้เดะเราบ่ฆ่าสัตว์บัดนี้เราก็แข็งแรงอยู่ตลอดบัดนี้ผู้จั่งแหน่เป็นญาติเรานี่นะญาติญาติมอมเองนี่ผู้จั่งแหน่เลาเลาเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดทั้งที่เลาก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังผิดคือกันชาตินี้เลาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดแต่ว่าชาติที่แล้วเลาอาจสิฆ่าสัตว์ตัดชีวิตดู๋ก็ได้เลาก็เลยเป็นโรคจั่งซั้นจั่งซี้มันก็เลยแบบมันเชื่อมันเชื่อได้แหมคันความคิดว่าอยากเชื่อมันเชื่อได้เลยเรื่องเรื่องกรรมเรื่องหยังนี่แหม
เชื่อแท้นะ
เออเราสิปฏิเสธก็บ่ได้เราบุลลีก็บ่ได้มันเถียงบ่ออกมันคิดไปคิดมามันมันก็มีส่วนซื่อซื่อก็บ่แปลกใจดอกว่าผู้แหน่ก็บ่เชื่อว่าชาติที่แล้วมีจริงมันก็มันก็บ่เชื่อมันก็แล้วแต่คนเชื่อเนาะ